สวัสดีครับทุกคน ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนาน แต่แต่ผมจะมาบอกวิธีแก้นะครับคลิป ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ คลิปต่างๆที่เป็นคลิปสนามยิงเป้าอะไรก็ตามที่ผมลงเป็นคลิปในเกมครับมาจากเกมนี้หมดเลย ผมจะมาบอกวิธีแก้ถ้าบัญชีทุกคนถ้าบัญชีหาย ดูสิครับ ผมยังเลเวลเลเวลสองอยู่เลยนะฮะแต่คอยดูสิ่งนี้นะครับ กดเคลมไปนะครับ ถ้ามีคนเล่นแล้ว แบบบัญชียังอยู่นะครับ ก็กดเคลมไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันได้จริงหรือเปล่า ถ้าบางคนบอกไม่เชื่อมาดูคลิปนี้ได้เลย นี่ครับเลเวลสิบสอง เนี่ยเลเวลอยู่ครบหมด ของอยู่ครบหมด บาย